อ่ะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่เดียวนะครับคุณผู้ชมช่วงหน้ากลับมาดูเหตุการณ์สลดใจในพื้นที่นนทบุรีกันหน่อยหนุ่มเกมเมอร์คนนี้มีนิสัยคือเขารักการเลี้ยงงูนะแต่ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นนะครับเขียนจดหมายสั่งเสียเอาไว้แล้วก็ดิ่งตึกดับสภาพข้อเท้าขาดทั้งสองข้างตายพร้อมกับงูรักอีกสามตัวครับ
นางมารศรีใจรังสีเลขาธิการสำนักงานประกันสังคมได้แถลงข่าวผลการดำเนินงานสำนักงานประกันสังคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีผู้บริหารสำนักงานประกันสังคมและสื่อมวลชนเข้าร่วมงานโดยตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาสำนักงานประกันสังคมมีผลงานสำคัญดังนี้ หนึ่ง เพิ่มสิทธิประโยชน์และการให้สินเชื่อที่อยู่อาศัย สอง เพิ่มช่องทางการเข้าถึงบริการของสำนักงานประกันสังคมขยายบริการด้านการรับจ่ายเงิน สาม ขยายความคุ้มครองแรงงานนอกระบบ สี่ สร้างการรับรู้งานประกันสังคมแก่ผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย ห้า มาตรการลดอัตราเงินสมทบและขยายเวลานำส่งเงินสมทบประกันสังคมให้แก่นายจ้างและผู้ประกันตนที่ได้รับความเดือดร้อนจากสถานการณ์อุทกภัยทั้ง ห้าสิบห้า จังหวัด หก รางวัลแห่งความสำเร็จในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระดับประเทศและระดับนานาชาติ
ให้ลูกสนุกกับทุกสิ่งที่อยากเป็น
ผมอยากเป็นนักสำรวจ เป็นนักวิจัย เป็นฮีโร่ ช่วยเหลือคนอื่น
ใหม่ Dumex Dupro สาม ดี Iron Plus มาพร้อมสารอาหารดีๆอีกมากมาย สนุกได้เยอะก็เรียนรู้ได้อีกเยอะ
ใหม่ไฮยีน Forever Young ความหอม boost เพิ่มความสดใส ใช้คู่กันสะอาด หอมนาน สิบห้า สัปดาห์
ใหม่ล่าสุด Mu X The Next Peak พลังใหม่ สองจุดสอง ดี ดี ไอ Max Force พร้อมเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดใหม่ กำหนดจุดสูงสุดใหม่ที่เหนือกว่า ใหม่ล่าสุด Mu X The Next Peak สองจุดสอง ดี ดี ไอ Max Force
ผิวแห้งมาก
เพราะยิ่งอากาศแห้ง ยิ่งเจอมลภาวะ แถมชอบอาบน้ำอุ่นอีก อาบด้วย Bepanthen Sensi Control Daily Wash และโอบด้วย Daily Control Moisturizing Cream ช่วยให้ผิวดูชุ่มชื้นได้ยาวนาน ดูแลผิวให้ครบลูปด้วย Bepanthen
ซื้อดัชมิลวันนี้ สแกนบนกล่องได้ทุกสินค้า มีสิทธิ์ได้ถึง สาม ต่อ ต่อที่ หนึ่ง เปลี่ยน point เป็นส่วนลด ต่อที่ สอง ใช้ point แลกของรางวัล ต่อที่ สาม ใช้ point ลุ้นของรางวัลใหญ่ ทุกสินค้าของดัชมิลสะสมได้ สแกนเลย ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
แค่รายได้เฉลี่ยต่อวัน
สามร้อยสามสิบสาม
สามร้อยสามสิบสี่ ก็ปลดล็อกเงินก้อนกับ Car for Cash ได้ใน สามสิบ นาทีที่ Go by กรุงศรีออโต้
เดือนนี้ครบ แล้วถ้าเดือนหน้าช็อตอ่ะ
ช็อตเมื่อไหร่ Car for Cash พร้อมใช้ มีเงินให้หมุนครับ
เมื่อคุณสู้ชีวิต แต่ชีวิตสู้กลับเพราะอากาศไม่เป็นใจ เมื่อเป็นหวัดที่มีอาการน้ำมูกไหลปวดศีรษะเป็นไข้บรรเทาอาการหวัดด้วยดีคอลเจนดีคอลเจนมีตัวยาพาราเซตามอลและคลอเฟนิรามีนมาริเอตดีคอลเจนบรรเทาอาการหวัดอย่างมีประสิทธิภาพอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
New Honda H R V E H E V. Life always progresses.
แค่ผมสวยเปล่งประกายก็ shine ได้ไม่ง้อเพชร ใหม่ Sunsilk Diamond Shine ด้วยเคราติน ช่วยบำรุงให้ผมเงางามกว่า ห้า เท่าทันที ผมสวยเปล่งประกายเหมือนเพชร Sunsilk Diamond Shine
ใหม่ไฮยีน Forever Young ความหอม boost เพิ่มความสดใส ใช้คู่กันสะอาด หอมนาน สิบห้า สัปดาห์
ฟันธงได้แต่งแบบฟ้าแลบ
ฟ้าจะผ่าไหมคะแม่
เฮ้ย นั่น เค เอฟ ซี
เค เอฟ ซี Sander Hit Bucket แค่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท ถึง ยี่สิบหก กุมภาพันธ์นี้
เนสกาแฟเบลนด์แอนด์บรู อร่อยทำถึง
ใส่ใจเหรอ
ใส่มากกว่าใจ เพราะซองนี้ต้องมีอาราบิก้าที่หอม และโรบัสต้าที่เข้มจนกลมกล่อม อร่อยทำถึงคนดื่มเบลนด์แอนด์บรูเขารู้กัน
สนับสนุนโดยสายไฟฟ้าฟูลเลอร์ อะไรดีบุ๋มก็ว่าดี สบู่เบนเนตยืนยันว่าดีจริง ด้วยยอดขายอันดับหนึ่ง สิบปีซ้อน ยาดมสมุนไพรตรามังกรทอง หอมเย็นชื่นใจจากอ้วยอันโอสถ
เจ็ดโมงสี่สิบสี่นาทีนะครับคุณผู้ชมกลับมาดูเรื่องของอุบัติเหตุกันหน่อยสองพี่น้องเคราะห์ร้ายในพื้นที่จังหวัดระยองเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์มากันสองคนความเร็วระดับหนึ่งนะครับแต่ปรากฏว่าจู่ๆเขาเบรกรถเพื่อจะหลบรถกระบะอีกคันหนึ่งแล้วรถเนี่ยเสียหลักจนล้มไปอยู่เลนสวนฮะจังหวะเดียวกันเจอรถตู้ขับมาแล้วเบรกไม่ทันเหยียบทั้งคู่ไปเสียชีวิตหนึ่งรายอีกคนสาหัสครับ เราข่มใจตัวเองนะ
ใช่นะจริงๆ
ต้องทำนะครับต้องทำ
เออ
คือมันต้องพยายามให้สติเนี่ยมาให้ทันคุณผู้ชมคนเราเกิดความรู้สึกเกิดอารมณ์ได้เราเป็นมนุษย์เนาะแต่พอเกิดแล้วปั๊บถ้าสติมันมาดับได้ทันจบทุกอย่างจบตรงนั้นแยกย้ายเราไปใช้ชีวิตอย่างมีความสุขของเรากันดีกว่าค่ะเพราะฉะนั้นเวลาที่เราขับรถไปเจอแยกเนี่ยคุณผู้ชมโดยเฉพาะแยกที่เขาไม่มีสัญญาณไฟหรือว่าที่เรียกว่าแยกวัดใจ เบาได้เบานะคะย้ำอีกทีขีดเส้นใต้สามเส้นดอกจันเพิ่มไปอีกห้าดอกเลยเบาได้เบาค่ะ